สวัสดีครับ สิบสองเมษายนครับสงกรานต์ครับหกห้า พา เพื่อนๆนะครับมาเก็บมะม่วงป่า นะครับไม่ได้เอาไปทานนะครับมะม่วง มะม่วงป่าเนี่ยจะเอาไป เพาะนะครับเป็น ต้นพันธุ์จะเอาไปเสียบ กิ่งพันธุ์ดีนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงป่าที่อยู่ ในนาของป้าทิงนะครับ ตอนนี้ร่วงแล้วครับมะม่วงป่าครับ ร่วงลงพื้นแล้วครับ ส่วนมากเขาก็จะเอาวัวมาผูกครับเพราะว่าวัวชอบกินมากเลยมะม่วงป่า นะครับมีแต่รอย ผูกวัวนะครับขี้วัวกองเนี่ย รู้สึกว่าวัวมันทานมันกินแล้วมันก็คายเม็ดออกนะครับมันก็เป็นผลไม้นะฮะ ร่วงเต็มเลยครับ เดี๋ยวจะเอาไปเพาะ นะครับต้นพันธุ์อย่างดีเลยครับมะม่วงป่านะครับ หากินง่ายทนต่อโรคนะครับแข็งแรง ได้แล้วครับ เกือบเต็มตะกร้ารถเลยครับเดี๋ยวมาเก็บเอาเรื่อยๆครับ อยู่บนต้นก็ยังมีหล่นลงพื้นก็ วัวกินไปบ้างนะครับเก็บไปบ้าง เดี๋ยวเอาไปเพาะนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปเสียบยอดพันธุ์ดี โอเคครับขอบคุณมากครับ กบฟางครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำ ไปเรื่อยนะครับจนก่อนจะงอก ครับ